เพราะว่ามีความมั่นใจใน คุณภาพของสินค้าของบอยรถบ้าน เพราะเคยซื้อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
This is the best experience I've ever had in buying a car. And I got a beautiful two thousand nineteen Honda Civic. It's beautiful. Very happy.
ผมดูในไลฟ์สดอะครับ มันสวยครับพี่ มันสวยแล้วดูประมาณสี่วันผมก็ตัดสินใจเลือกไปซื้อเลยครับ
พี่ปอก็บอกว่าเออดีมากอะไรอย่างเงี้ยอยากมาดูของจริงพอมาดูของจริงก็เออมันก็ดีมากจริงๆเหมือนกัน
วิ่งผ่านหน้าร้านบ่อยจ้ะเห็นรถสวยดี แล้วก็เลยลองเข้ามาดูได้รับการเชิญชวนจากพนักงานดีมากเลย ช่วยแนะนำทุกอย่างไม่ไม่ไม่ติดขัดอะไรเลยสบสบายมาก
เพราะเชื่อมั่นใน ในร้านค่ะทางร้านค่ะเพราะว่าดูใน YouTube แล้วก็เพื่อนๆบอกต่อๆกันนะคะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะยกนิ้วให้เลย บริการดีจริงๆ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้สิบเอ็ดได้ไหมคะ
บริการดีมากเลยค่ะ พูดจาเป็นกันเองทุกอย่างไม่ไม่ไม่มีการถือตัวคุยกันอย่างดีมาก
ดีมากก็พูดเก่งขายเก่งค่ะ <laughs> ชอบค่ะชอบประทับใจถ้าปกติเวลาไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเซลล์ขายไม่ดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาคงแบบไม่ได้อยากขายหรืออะไรอย่างงี้บางทีเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างงี้ค่ะ
ในการดูแลลูกค้าก็ดี ผู้ดูแลแนะนำให้เรารู้จุดต่างๆนี่ถือว่าให้ความเข้าใจกับลูกค้าเขาว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วก็สามารถตอบโจทย์ของลูกค้าเขาได้
สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือเจอน้องเซลล์เนาะ น่ารักแล้วก็พูดจาแบบเออเข้าใจดีว่าเราเป็นรถประเภทไหนอะไรยังไงให้ใครให้ความละเอียดแบบดีอะค่ะประทับใจ
ถ้าคุณสนใจที่อยากจะได้รถสักคันลองแวะเข้ามาดูนะคะพนักงานและเซลล์เป็นบริการกันเองดีมากแล้วก็แนะนำให้ได้ทุกเรื่องค่ะ
ถ้าใครต้องการรถมือสองให้มาบอยรถบ้านได้เลยครับรถดีทุกคันครับ
ถือว่าคุณภาพของทางร้านคุณภาพของสินค้าคือรถคุณภาพของพนักงานด้วยว่าดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี
รถหลากหลายมากหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่เพชรบุรีก็ได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสามารถเลือกรถที่มีคุณภาพแล้วก็สวยสมราคาแน่นอนนะครับที่บอยรถบ้านเพชรบุรีครับ
ใครสนใจรถที่บอยรถบ้านก็สามารถมาซื้อได้นะครับบริการดีออกรถง่ายครับ บริการประทับใจครับผม